พิชัยพัฒนาแหล่งศึกษาของเยาวชน
โรงเรียนพิชัยพัฒนายินดีต้อนรับ คณะกรรมการประเมินโรงเรียนแห่งการเรียนรู้ สังกัดกรุงเทพมหานคร ได้แก่นางปรีดาวันอินทวิมลศรี นางสาวบุษราคำศรีจันทร์ นางสาวสิริลักษณ์สีแดง และนางสาวจินตนาแย้มโสภีด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนพิชัยพัฒนาตั้งอยู่บ้านเลขที่ แปดสิบเจ็ดทับแปดสิบสอง ถนนเสรีไทย แขวงคลองกุ่ม เขตบึงกุ่ม กรุงเทพมหานคร รหัสไปรษณีย์ หนึ่งศูนย์สองสี่ศูนย์ โรงเรียนพิชัยพัฒนาได้จัดสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เพื่อเตรียมรับนักเรียนที่จะเพิ่มขึ้นเนื่องจากมีการก่อสร้างอาคารสงเคราะห์แบบแฟลตที่บริเวณคลองจั่น จำนวน สามสิบ อาคาร หกร้อย หน่วย มีผู้เข้าอยู่อาศัยเพิ่มขึ้น สองหมื่น ถึง สามหมื่น คน ในจำนวนนี้มีเด็กที่อยู่ในเกณฑ์บังคับตามพระราชบัญญัติประถมศึกษาไม่น้อยกว่า ห้าพัน คน ทำให้โรงเรียนที่อยู่ใกล้เคียง เช่น โรงเรียนวัดศรีบุญเรือง โรงเรียนบ้านบางกะปิ โรงเรียนวัดพิชัย ไม่สามารถรับนักเรียนเพิ่มได้อีก กรุงเทพมหานครได้พิจารณาเห็นว่าที่ดินซึ่งมีสภาพเป็นบึงสาธารณประโยชน์รกร้างว่างเปล่า อยู่ในความรับผิดชอบของกรมเจ้าท่า และได้ยกให้เป็นกรรมสิทธิ์ของกรุงเทพมหานคร มีความเหมาะสมในการจัดตั้งโรงเรียน จึงได้ก่อสร้างอาคารเรียนและให้ชื่อว่า โรงเรียนพิชัยพัฒนา โรงเรียนพิชัยพัฒนา มีเนื้อที่ หก ไร่สองงาน มีอาคารเรียนทั้งหมด หก อาคารสภาพชุมชนโดยทั่วไปเป็นสังคมชานเมือง ประกอบกิจการร้านค้า มีผู้นำชุมชนวัดมัสยิดและบางแห่งเป็นชุมชนแออัด ประชาชนมีอาชีพหลากหลาย สัญลักษณ์ของโรงเรียน เป็นวงกลมมีรูปพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณอยู่ตรงกลาง ล้อมรอบด้วยคำว่าโรงเรียนพิชัยพัฒนา วิสัยทัศน์การศึกษามีคุณภาพโรงเรียนปลอดภัยรักความเป็นไทยพร้อมด้วยคุณธรรมปรัชญาโรงเรียนการศึกษาคือการพัฒนาคุณภาพชีวิต อัตลักษณ์ของโรงเรียนคือไหว้สวย เอกลักษณ์โรงเรียนส่งเสริมวิชาการ พันธกิจมีสี่ข้อได้แก่ข้อหนึ่งส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพการศึกษาของผู้เรียนสู่ความเป็นเลิศ ข้อสองส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะในการดำรงชีวิตอย่างปลอดภัย ข้อสามส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้มีความภาคภูมิใจในความเป็นไทย ข้อสี่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ บุคลากรภายในสถานศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีจำนวน สี่สิบเจ็ด คนเป็นผู้บริหารจำนวน สาม คน ข้าราชการครูจำนวน สามสิบเจ็ด คน ข้าราชการสามัญจำนวน หนึ่ง คน ลูกจ้างจำนวน หก คน มีนักเรียนชั้นอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จำนวน เจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด คน โรงเรียนพิชัยพัฒนาบริหารงานโดยนางนพรัตน์มีสุขเป็นผู้อำนวยการสถานศึกษา รองผู้อำนวยการสถานศึกษามีสองท่านได้แก่นายสุนทรแสงสี และว่าที่ร้อยตรีอนุลักษ์เข็มกลัด ผลงานดีเด่นของโรงเรียนพิชัยพัฒนา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แยกออกได้เป็นสามส่วนดังนี้ค่ะ หนึ่ง ผลงานและรางวัลที่ได้รับของสถานศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับรางวัลเหรียญทองการรณรงค์ใส่หมวกกันน็อก โครงการสังคมหัวแข็งปีที่เจ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง โรงเรียนต้นแบบความปลอดภัยทางถนนของกรุงเทพมหานคร ให้เป็นหน่วยงานที่มีผลงานดีเด่น ด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหาอุบัติเหตุทางถนน โรงเรียนพิชัยพัฒนาได้รับรางวัลโรงเรียนต้นแบบดีเด่น ห้องเรียนสู้ฝุ่น ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่านการประเมินรับตราพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี บ้านวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย สอง ผลงานดีเด่นด้านครูผู้สอนของโรงเรียนพิชัยพัฒนา ผลงานดีเด่นด้านครูผู้สอนตลอดปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงเรียนพิชัยพัฒนามีครูที่ผ่านการประเมินเป็นครูดีเด่นระดับกรุงเทพมหานคร ตามโครงการพัฒนาคุณภาพเครือข่ายโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานคร จำนวนทั้งสิ้น เจ็ด คนได้แก่ หนึ่ง ครูดีเด่นกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยได้แก่ นางเรนูทวินันท์ครูวิทยาฐานะครูชำนาญการ สอง ครูดีเด่นกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรมได้แก่นางสาวกัลยาอินทิบาลครูวิทยาฐานะครูชำนาญการ สาม ครูดีเด่นกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ รายวิชาภาษาอังกฤษได้แก่นางสาวกฤตยาลพนานุสรณ์ครูวิทยาฐานะครูชำนาญการ สี่ ครูดีเด่นกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพลศึกษาได้แก่ นางสาวพิชยาเดิมพันธ์ครูรับเงินเดือนในอันดับครูคศหนึ่ง ห้า ครูดีเด่นกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะได้แก่ นางธนัทจิตอรุณครูวิทยาฐานะครูชำนาญการ หก ครูดีเด่นกลุ่มสาระการศึกษาพิเศษและการเรียนร่วม มีสองท่านได้แก่นางสาววิจิตราปกีลาเคครูวิทยาฐานะครูชำนาญการและนางสาวสิริขวัญจากกระโทกครูวิทยาฐานะครูชำนาญการ ครูผู้ได้รับรางวัลผู้พิทักษ์กิจกรรมโรงเรียนต้นแบบด้านความปลอดภัยทางถนนของกรุงเทพมหานคร ได้แก่นางสาวนิชกมลชัยจะปกครูรับเงินเดือนอันดับครูคศหนึ่งและนางสาวชารินีคชชาครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ ครูผู้ได้รับการเชิดชูเกียรติจากสำนักการศึกษา กรุงเทพมหานครให้เป็นครูต้นแบบคนพิการดีเด่น รับรางวัลครูประกายเพชรผู้อุทิศตนเพื่อศิษย์ได้แก่นางสาวสิริขวัญจากกระโทกครูวิทยาฐานะครูชำนาญการ สาม ผลงานดีเด่นด้านนักเรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขันจัดทำหนังสือเล่มเล็กสำหรับนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ในกลุ่มกรุงเทพตะวันออกสังกัดกรุงเทพมหานครได้แก่ หนึ่ง เด็กหญิงชาลิสาด้วงสังสอง เด็กชายใบด้ามภูเขียวและ สาม เด็กชายพงศพักแสงพุ่ม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้รับรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันกีฬากรีฑาประเภทวิ่งผลัด ห้าคูณห้าสิบ และ ห้าคูณแปดสิบ เมตร ในการแข่งขันกีฬานักเรียนสังกัดกรุงเทพมหานคร ครั้งที่ สามสิบห้า ช้างน้อยเกมได้แก่เด็กชายถากูลเทพนภาเพลิน ผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน อาร์ ที ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งมีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ ด้านการอ่านออกเสียงการอ่านรู้เรื่องรวมคะแนนเฉลี่ยทั้งสองด้านร้อยละ แปดสิบหกจุดเจ็ดหก สูงกว่าเกณฑ์เฉลี่ยระดับประเทศติดต่อกัน เจ็ด ปีมีนักเรียนได้คะแนนเต็ม หนึ่งร้อย คะแนนได้แก่ หนึ่ง เด็กหญิงปานิสราแย้มยง สอง เด็กหญิงฟ้าใสและ สาม เด็กชายพีรพัฒน์นายคำ ผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน เอ็น ที ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ รวมคะแนนเฉลี่ยทั้งสองด้านร้อยละ หกสิบสามจุดสี่ศูนย์ มีนักเรียนได้คะแนนเต็ม หนึ่งร้อย คะแนนได้แก่ หนึ่ง เด็กชายธันวาและ สอง เด็กชายสตายุแก้วกล่ำผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก วิชาคณิตศาสตร์มีนักเรียนได้คะแนนเต็ม หนึ่งร้อย คะแนนได้แก่เด็กชายสุทธาสุวรรณสิงห์
วิชัยพัฒนาแหล่งศึกษาของเยาวชน